1 2 3โอ้มันมากันเป็นครอบครัวเลย ปลาไม่เหลือสักตัว ผมจะทำไง ติดทั้งงูทั้งปลาไหล ไม่มีปลาไหลครับมีแต่ งู4ตัวเมื่อกี้ออกไปแล้วตัวหนึ่ง โอ้เป็นตัวใหญ่เลย น่าจะเป็นงูสิงหรืองูอะไรไม่รู้ครับอาปากน่ากลัวเลยตัวนี้ มีเต่าด้วยตัวนี้ตัวใหญ่เลยครับท่านผู้ชม จะเป็นงูเห่าหรือเต่าวะ มันเมื่อกี้มันมีตัวหนึ่งที่แผ่แม่เบี้ยเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเต่าแน่นอน1 2 3โอ้มันมากันเป็นครอบครัวเลยงูจะทำอย่างไรดีครับท่านผู้ชมเอาไป ผัดเผ็ดไหม ก็คงจะต้องปล่อยมันไปมันออกแล้วตัวหนึ่งออกแล้ว อยากกันนั้นเลยอยากกันนั้นเลยทุบหัวดีไหมโอ้ตัวใหญ่นะถือว่าตัวใหญ่เลยอ้วนด้วย อย่าให้เป็นงูเห่าแล้วกันเนาะ เอาไปเถอะแม่คุณเอ้ย มันดุนะ งูนี่เป็นสัตว์ที่ผมเกลียดพอสมควร ไม่กลัวแต่เกลียดมัน แต่แกทุบให้มันตายมันไม่มี คือมันไม่มีความเป็นเพื่อนเลยนะ ได้งู4-5ตัวนะครับวันนี้เช้าวันนี้ได้เจองู5ตัวแล้วก็เต่า1ตัว ลองไปตีเป็นเลขดูนะครับงวดหน้า เดี๋ยวผมจะต้อง ยกออก แล้วก็เปิดเทให้มันออกไปเนาะ เปิดแล้วผมเปิดฝาด้านโน้นแล้วครับ ไปออกไปได้ นะยิ่งวกกลับมากัดอีกตัวใหญ่มากเลยครับ ได้เดี๋ยวเจอกันใหม่รอบหน้า ส่วนเต่านี่ สำหรับเต่าก็คงจะปล่อยให้หากินอยู่แถวนี้นะ เดี๋ยวพบกันใหม่นะเต่านะ หอย